มาพี่น้องโบสเอา มาเบิงต้นลูกพลับ ลูกพลับต้นที่อร่อยที่สุดในฟาร์ม โอ้ย งัวเด็ดกินใบมัน หน่วยมันก็หล่นลงมา เบิ่ง อยากกินเด้เนาะ เอาล่ะ <laughs> ลูกพลับ ดูเหรอ <laughs> ห้อยอันต้นอันเต้นเลย เบิ่งเด็กๆได้ออกมาชมบรรยากาศข้างนอก วิวอยู่ฟาร์มพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นชั้นสองชั้นสาม โน ค่ะ ไป อย่ามาใกล้ <laughs> มาตัวนี้ นี่มาดมคนพี่น้อง เด็กๆได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอก ฟาร์มใหญ่บ่พี่น้อง ก็ถือว่าใหญ่เติบเด้ อืม รอบ เขา ท้องฟ้าสดใส บ่หนาวบ่ร้อน เด็กๆกำลังกินหญ้า แล้วก็ยืนชมวิว เบิ่ง โอ้ย ลูกใหญ่แฮงพี่น้องเบิ่ง ใหญ่กว่ากำปั้นอีกเด้นี่ พู้นล่ะ <laughs> ลูกพลับพู้นล่ะ ลูกพลับอร่อยที่สุดในฟาร์มเลยนี่ ร่วงสิหมด ถืกขี้เลย <laughs> นี่ไปเลย อยากจะให้มึง รีวิว อืม ต้นลูกพลับ ไปพี่น้องโบขอตัวแล้วเด้อจ้า ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า